โยฮันเนส บรามส์ โยฮันเนส บรามส์ เป็นนักแต่งเพลง นักเปียโนชาวเยอรมัน ผู้เขียนซิมโฟนีคอนเสิร์ต แชมเบอร์มิวสิก เปียโน และการแต่งเพลงประสานเสียง เกิดที่เมืองฮัมบูร์ก ประเทศเยอรมนี เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2376 เป็นผู้มีชื่อเสียงในด้านผลงานเพลงในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 19 ถูกมองว่าเป็นคู่ปรับของโจเซฟ เฮน โมสาร์ท และเบโธเฟน เขาถือเป็นนักประพันธ์เพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก และเป็นหนึ่งในนักดนตรีชั้นนำของยุค
บรามส์เป็นลูกคนที่สองของครอบครัว มีพี่น้องทั้งหมดสามคน โดยที่เขาเป็นคนที่เริ่มหัดเล่นดนตรีตั้งแต่ยังเด็ก พ่อของเขาเป็นนักเล่นเบสดับเบิลในแฮมเบิร์ก ฟิลฮาร์โมนิก โซไซตี้ ในขณะที่เขาหัดเล่นเปียโนเมื่ออายุเพียง7 ขวบ หลังจากที่ได้เข้าช่วงวัยรุ่น บรามส์ก็ประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีเป็นอย่างมาก เขาใช้พรสวรรค์ของตนในการหาเงินตามโรงแรม ซ่อง หรือท่าเรือ เพื่อนำเงินมาช่วยเหลือครอบครัว
หลังจากได้ตระเวนแสดงอยู่นาน เขาก็ได้รับการแนะนำให้รู้จักกับศิลปินชื่อดัง โรเบร์ ชูมัน ทั้งคู่เข้ากันได้ดีจนน่าเหลือเชื่อ ไม่นานพวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน โดยที่ชูมันมองเห็นอนาคตที่กว้างไกลของเพื่อนที่เด็กกว่าคนนี้ว่าจะไปได้ไกลและอาจจะไกลกว่าเขาเองด้วย เขาขนานนามบรามว่าเป็นอัจฉริยะและยกย่องให้เขาเป็นอินทรีหนุ่มต่อสาธารณชนในบทความที่มีชื่อเสียง ด้วยคำเหล่านี้เองทำให้นักแต่งเพลงอายุน้อยเป็นที่รู้จักในวงการดนตรีอย่างรวดเร็ว ในปี 1854 ชูมันเริ่มแสดงอาการเจ็บป่วยหนักขึ้นทุกวัน ในฐานะของเพื่อนที่ใกล้ชิดของเขากับที่ปรึกษา โดยเฉพาะที่เขาถูกมองเป็นคนในครอบครัว บรามจึงมักมาช่วยภรรยาของชูมัน คลาร่า ด้วยการช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ นักประวัติศาสตร์ดนตรีเชื่อว่าในไม่ช้าเขาก็ตกหลุมรักคลาร่า แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ตอบกับความรักของเขา แม้หลังจากการเสียชีวิตของชูมันในปี 1856 ทั้งสองก็ยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ
เวลาผ่านไปกว่าหลายปี บรามส์ก็ได้ย้ายไปทำงานหลายสถานที่ รวมถึงผู้ควบคุมวงประสานเสียงหญิงในฮัมบูร์ก ซึ่งเขาได้รับการแต่งตั้งให้เมื่อปี 1859 เขายังคงเขียนเพลงของตัวเองต่อไป ผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาได้แก่ สตริงเซ็กเต็ตในบีแฟลตเมเจอร์ และเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข 1 ในดีไมเนอร์ ตลอดชีวิตของเขาไม่เคยได้แต่งงาน แม้ว่าจะมีการคบหาผู้หญิงบ้างเป็นครั้งคราว แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ ในช่วงหลังเริ่มกลายเป็นคนติดเหล้ามากจนเสียงานเสียการ จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในวันที่ 3 เมษายน 1897 จากภาวะแทรกซ้อนเนื่องจากโรคมะเร็ง